สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยได้ สั่งได้รับพัสดุนะคะ พัสดุ อ่า พี่จอยสั่ง ทุเรียนภูเขาไฟมานะคะ จากศรีษะเกษนะคะ วันนี้พี่จอยมาเปิดกล่องดูนะคะว่าจะเอ่อ จะทานได้หรือยังนะคะ เพราะว่า ทางร้านเขาก็แนะนำมาว่าให้เราดูก่อน ให้เราเคาะดูก่อนว่าถ้ามันมีเสียงแบบหลวมๆอะไรประมาณนี้ ถึงจะค่อยๆค่อยค่อยแกะทานนะคะ ถ้าหากไม่มั่นใจอย่าเพิ่งเจาะเนาะอย่าเพิ่งเจาะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเจาะแล้วเอาไว้หลายวันมันอาจจะเสียได้นะคะ อ่าเรามาดูพร้อมๆกันนะคะลูกนี้สี่กิโลนะคะสี่กิโลอยู่ที่อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอยขอเช็คราคาแป๊บนึงนะคะเพราะว่าตอนแรกสั่งสามกิโลนะคะเขาบอกว่าไม่มีเนาะไม่มีก็ได้มาเป็นอ่าสี่กิโลนะคะ สี่กิโลหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกบาทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเนาะ ว่าจะ หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่พี่จอยสั่งอ่าทุเรียนภูเขาไฟมานะคะ เห็นเขาล่ำลือกันว่าอร่อยนักอร่อยหนานะคะเราก็จะมามาลองดูนะคะว่าจะจะใช้ได้หรือยังจะอร่อยขนาดไหนจะขั้นเทพขนาดไหนนะคะเปิดออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆว้าวลูกใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ นี่เลยค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ลูกใหญ่มากเดี๋ยวพี่จอยขออนุญาตเอากล่องออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียน อ่า ภูเขาไฟนะคะเพื่อนๆ จะดูรากตรงนี้ก็จะดำแล้วนะคะเพื่อนๆ ลูกนี้หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกบาทนะคะเพื่อนๆ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกบาทนะคะ เออ แต่พี่จอยดูแล้วมัน มัน มัน มันไม่เหมือนใน อ่า ที่ ที่เขาแบบว่าเปลือกมันจะดำๆอะเนาะ อันนี้เขาบอกว่าภูเขาไฟ ภูเขาไฟเนาะ นะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาก็จะมีกระดาษมาให้แผ่นหนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่าข้อควรที่เราจะต้องปฏิบัตินะคะ ในการที่ อ่า ทุเรียนนะคะ ในการปฏิบัติเมื่อลูกค้าได้รับทุเรียนแล้ว ให้ลูกค้าเคาะฟังเสียงทุเรียนทันที เมื่อได้รับสินค้า ถ้าทุเรียนสุกเสียงจะหลวมๆนะคะ เขาก็จะบอกแบบนั้นเนาะ แล้วก็ข้อสอง ถ้าเสียงแน่นๆให้บ่มต่อสามคืน แต่ให้ลูกค้าหมั่นเคาะเช็คทุเรียนอยู่ทุกวันนะคะ ต้องหมั่นเคาะนะคะ เมื่อเคาะแล้วมั่นใจว่าเสียงหลวมๆแล้วให้เจาะ สามเหลี่ยมดูอีกครั้งเพื่อความมั่นใจนะคะ แล้วก็ ข้อควรระวังเนาะ แล้วก็เขาก็บอกว่าการเปิดสามเหลี่ยมให้เปิดเล็กๆ พอเอานิ้วจิ้มให้ระวังอย่าให้มีดโดนเนื้อทุเรียนนะคะ ถ้าแข็งปิดทุเรียนไว้เหมือนเดิมอาจใช้ไม้จิ้มฟันกลัด ไว้ถ้าเจาะสามเหลี่ยมทิ้งไว้หลายวันนะคะ ทุเรียนอาจจะเน่านะคะ ถ้าเนื้อยังแข็งให้เก็บไว้อีกสองคืนนะคะ โอ้โห กรณีเคลมทุเรียนนะคะ เคลมได้ด้วยนะคะ เคลมได้กรณีทุเรียนอ่อนสีขาวลูกสุก เอ่อ ส่งลูกเดิมกลับให้เราและไม่รับเคลมกรณีเป็นความผิดพลาดของลูกค้า เช่นผ่าทุเรียนโดยไม่ได้เจาะ ดูเนื้อก่อนหรือปล่อยให้ จนสุกเละนะคะ แล้วก็กรณีลูกค้าผ่าทุเรียนก่อนสุกทั้งๆที่ทุเรียนแก่ไม่รับเคลมนะครับ ถ้าเราถ้าเราแกะก่อนนะคะ แกะทุเรียนยังไม่สุกแกะก่อนไม่ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะ เขาไม่รับเคลมนะคะ จะประมาณนี้ เขาบอกว่าบ่มทุเรียนให้เอาทุเรียนออกจากกล่องใช้รอง ใช้กล่องรองทุเรียนและหาผ้าบางคลุมลูกทุเรียน เก็บทุเรียนในห้องที่อากาศถ่ายเทห้ามทุเรียนโดนแดดโดนฝนนะคะ ประมาณนี้ สีของเม็ดทุเรียนไม่เกี่ยวกับความอ่อนความแก่นะ เขาบอกว่าเม็ดทุเรียนจะออกน้ำตาล เมื่อทุเรียนสุกดีนะคะ ทุเรียนส่งถึงผู้บริโภค สองถึงสาม วันน้ำหนักจะลดลงประมาณ วันละ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเรื่องปกติของผลไม้สดตามมาตรฐานของกรมวิชาการเกษตร อันนี้ก็จะเป็นใบรับรองใบไปให้เราไปเคลมได้ถ้าเราไม่พอใจนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเขานะคะ ถ้าไม่ทำตามขั้นตอนเขาก็ถือว่าเขาไม่รับเคลมนะคะอ่ะตอนนี้เราจะมาเคาะดูก่อนนะ ว่าจะ ขอเคาะไม่เป็นนะ อันนี้จะใช้ได้หรือยังไม่ทราบนะ แน่นๆอยู่เนาะไม่น่าจะได้นะ ก็ต้องไว้อีกสองสามวันนะคะ ก็รออีกสองสามวันนะคะ ไม่แน่ใจ ตรงขั้วตรงนี้มันเหมือนว่ามันจะเน่านะ อ่าไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะคะหรือจะเน่าหรือเปล่าเนาะ แบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรอดูอีกสองสามวันเนาะ ให้มันสุกแล้วพี่จอยจะปอกให้ดูนะคะเพื่อนๆ ไม่น่าจะได้นะคะรออีกสองสามวันเนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พี่จอยด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะอ่ะสรุปแล้ววันนี้ยังกินไม่ได้นะคะพี่จอยจะต้องรออีกสักสองสามวันนะพี่จอยไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ ค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ทราบว่ามันจะ เออใช้ได้หรือเปล่า <laughs> รอสักสองสามวันดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พี่จอยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วอีกสองวันเรามา อ่า ชิมทุเรียนกันนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟนะคะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ ว่าจะคุ้มค่ากับการที่เราสั่งซื้อไหมคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ